ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่ สดจันทสโล เป็นตำแหน่ง ศูนย์กลางดึงดูดบ่อเกิดใหญ่ หรือเป็นตำแหน่งศูนย์กลางการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล สร้างพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล พระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์กนกยูง ทุกท่อฐานบุญ สร้าง นิพพานทำบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลทุกส่วน สร้าง ที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณ หลวงปู่สดจันทสโล สร้างยุคชาวศิวิไลที่สมบูรณ์ขึ้นไปตลอด ด้วยการทำงาน อย่างต่อเนื่องตลอดทุกอนุเวลา ทำงานดึงดูดบ่อเกิด เข้าไปในตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล โดยพัฒนาธรรมทั้งหมดในนิพพานธรรมใหญ่ ด้วยขั้นตอนของการดึงดูดบ่อเกิด ดึงดูดเข้าศูนย์กลาง บ่อเกิด คือสร้างขึ้นใหม่ เป็น ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้น อย่างต่อเนื่อง ไม่ซ้ำธรรม ไม่ซ้ำหน่วยใหม่ๆที่เป็น ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานใหม่ๆยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอด หน่วยปฐมดั้งเดิมเริ่มแรก ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลณตำแหน่งศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ดำรงอยู่ตั้งแต่เริ่มมีบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่เกิดขึ้น แรก ดำรงมาตลอด พัฒนา ความเป็นเครื่องจักร ความเป็นพลังงาน พัฒนาเครื่องจักรพัฒนาพลังงาน ชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ่งขึ้นไปตลอด ดึงดูดบอกเกิด ธรรมทั้งหมดในนิพพานธรรมใหญ่ สร้างเป็น หน่วยใหม่ๆ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงาน รวมอยู่ในตัวเองอย่างสมบูรณ์ จึงเป็นชีวิตเป็นอย่างอยู่ ทำงาน ได้อย่างสมบูรณ์ ด้วยตัวเอง ด้วยการเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงาน เครื่องจักร และพลังงานที่รวมอยู่ในตัวเองอย่างสมบูรณ์ เป็นชีวิตเป็นอย่างอยู่ ทำงานพัฒนาธรรมทั้งหมดในนิพพานธรรมใหญ่ สร้างขึ้นใหม่เป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมกันมากณอู่ทะเลมหาสมุทรBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล รวมอยู่ส่วนกลางของ จักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรม หรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า ส่วนกลาง ของนิพพานทำบุญBARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล รวมเป็นกระแส เดินทาง จากศูนย์กลางอู่ทะเลบุญBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล จาก ตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่อยู่ ศูนย์กลาง อู่ทะเลบุญBARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล จากตำแหน่งศูนย์กลางอู่ทะเลบุญBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล กระแสทำบุญBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่เกิดจากหน่วย ย่อยๆที่ถูกสร้างขึ้นอย่างต่อเนื่องของBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เดินทางจากตำแหน่งศูนย์กลางอู่ทะเลบุญBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ไปตาม ทะเลมหาสมุทรBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ไปถึง ท่อทานบุญ ที่สร้าง ขึ้นให้เป็นท่อทาน หรือเป็นสื่อนำ หรือเป็นเส้นทาง ให้BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่เป็นกระแส จาก ทะเลบุญมหาสมุทร พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เดินทางไปยัง ส่วนต่างๆที่เป็นธรรมทั้งหลาย ธรรมที่มาจากศูนย์กลาง นิพพานกิเลส ศูนย์กลางนิพพานอัพยากตาธรรมะ ศูนย์กลางของธรรมทั้งหลายที่ไม่ใช่ธรรมบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เพื่อพัฒนาธรรมทั้งหลายนั้นในนิพพานธรรมใหญ่ โดยการดึงดูดบ่อกเกิด เข้าศูนย์กลางหน่วยย่อยๆ ของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่รวมเป็นกระแส BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล หน่วยย่อยๆที่เล็กที่สุดเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานเป็นชีวิตเป็นอย่างอยู่ ทำงานอย่างสมบูรณ์คือทำงานดึงดูดบ่อกเกิด ทำให้ธรรม ทั้งหมด ในนิพพาน ธรรมใหญ่ เกิดขึ้นใหม่เป็น BARAMI 30 ทัศหน่วยย่อยๆใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง หน่วยย่อยๆ ต่างๆ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นผู้รู้เป็นผู้ตื่นผู้เบิกบาน กระแส BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เดินทางตาม ท่อทานบุญทั้งหมด ตามเส้นทางสายกลางของท่อทานบุญ เดินทางรวบรวม ไปณตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลซึ่งเป็นตำแหน่งศูนย์กลางอู่ทะเลบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เพื่อเป็น หน่วย BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่สมบูรณ์ ได้ต้นแบบดั้งเดิม จาก ตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นหน่วยใหม่ๆ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นที่ผู้เบิกบานที่สมบูรณ์ขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทุกท่อทานบุญ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จาก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่มีกระแสไหลเวียน เดินทาง อยู่ทุกท่อทานบุญณตำแหน่งศูนย์กลางของทุกท่อทานบุญ ที่เป็นเส้นทางสายกลางของทุกท่อทานบุญ แต่ละท่อทานบุญยังสามารถ ให้รับ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลซึ่งกันและกันได้ ทุกท่อฐานบุญจึงประคับประคองกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ทั้งท่อทานบุญ ไม่มีวิญญาณธาตุท่อทานบุญมีวิญญาณธาตุ ต่างพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ให้รับ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลซึ่งกันและกัน ทุกท่อทานบุญเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจาก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลให้ นึกถึง จดจ่อรับรู้ณตำแหน่งศูนย์กลาง หยุดเป็นตัวสำเร็จ คือตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งอยู่ณศูนย์กลางอู่ทะเลบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล หรืออยู่ศูนย์กลางกายฐานที่7ของกายพระต้นธาตุต้นธรรม ทุกพระองค์หรือศูนย์กลาง ท่อทานบุญ ที่ไม่มีวิญญาณธาตุที่ปรากฏอยู่ในจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า ที่รับรู้อย่างคุ้นเคยคือตำแหน่งศูนย์กลางกายฐานที่7ของกายพระต้นธาตุต้นธรรมหรือกายพระบรมพุทธเจ้า ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนบชิกาจารย์คนนกยูง ของกายพระต้นธาตุต้น ธรรมหรือกายพระบรมพุทธเจ้าของทุกท่าน ของทุกท่อทานบุญที่มีวิญญาณธาตุ ศูนย์กลาง ของท่อทานบุญ ที่ไม่มีวิญญาณธาตุที่อยู่ ในจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรม ตำแหน่งศูนย์กลางอู่ทะเลบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโลเป็นตำแหน่งศูนย์กลางของนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทุกท่อทานบุญเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นึกถึงจดจ่อรับรู้ณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นผลให้ หน่วย ต่างๆรวมกันเป็นกระแส BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เดินทาง มายังท่อฐานบุญ เพื่อพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหลาย ให้ถูกดึงดูดบ่อเกิดสร้างขึ้นใหม่เป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโลเป็นเครื่องจักรและก็เป็นพลังงานรวมอยู่ในตัวเอง เป็นสุข เป็นเจริญเป็นสำเร็จของชีวิต เป็นธรรม ที่พัฒนาธรรมทั้งหลาย ธรรมที่สร้างให้เป็นวิกฤตของชีวิต สามารถพัฒนาธรรม ทั้งหลายนั้น ให้ถูกดึงดูดบอกเกิดสร้างขึ้นใหม่เป็นBARAMI 30 ทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานใหม่ๆ เป็นสุขเจริญสำเร็จชีวิตใหม่ๆยิ่งขึ้นไปตลอด วิกฤตทั้งหลายที่เกิดจาก ธรรมที่เป็นโลภโกรธหลง หรือธรรมที่เป็นบาป ถูกเปลี่ยนเป็นBARAMI 30 ทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆได้อย่างง่ายดาย วิกฤตทั้งหลาย ที่มีมาก จึงเป็นBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่เกิดขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆเป็นสุขเจริญสำเร็จของชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกทอดทานบุญจึงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รับรู้อย่างเรียบง่ายณตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลรับรู้การทำงานหยุดตัวสำเร็จของBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นการทำงาน ทั้งส่วนที่ละเอียดสุด ไปถึงส่วนที่หยาบสุด ส่วนที่ละเอียดสุด คือตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ส่วนที่หยาบสุด คือตำแหน่งของจักรวาล มนุษย์ ในระหว่างส่วนที่ละเอียดสุดมาถึงส่วนหยาบสุด หรือส่วนหยาบสุด ไปถึงส่วนละเอียดสุด จะมีรายละเอียดของสิ่งต่างๆที่เกิด จากการเปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหลาย ทุกทอดทานบุญ จึงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รับรู้ณตำแหน่ง ส่วนที่ละเอียดที่สุดคือตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งเป็นส่วนที่ ควบคุมบังคับสั่งการสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เป็นส่วนที่หยาบออกมาเรื่อยๆ ทำให้เกิดการขยายนิพพานธรรมบุญBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลครอบคลุมได้ทั้งนิพพานธรรมใหญ่ เป็นการพัฒนาธรรมทั้งหมดในนิพพานธรรมใหญ่ ถูกสร้างขึ้นใหม่เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆทำให้นิพพานธรรมใหญ่เป็นนิพพานธรรมบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหญ่เป็นศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหญ่เป็นยุติธรรมเป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่สมบูรณ์ขึ้นไปตลอดเป็นยุคชาวศิวิไลที่สมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อความมั่นคง ยั่งยืนของนิพพานธรรมใหญ่ เพื่อรับกับ ความมั่นคงยั่งยืนของนิพพานที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ยิ่งยิ่งขึ้นไป หน้าที่ ของทุกท่อฐานบุญ จึงมีหน้าที่ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รับรู้การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จของบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลเพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล โดยการนึกถึงจดจ่อรับรู้ณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งเป็นศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทำอย่างเรียบง่าย ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ พัฒนาธรรมทั้งหมดในนิพพานธรรมใหญ่ ให้ถูกดึงดูดบอกเกิด หรือสร้างขึ้นใหม่เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นสุขเจริญ ชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอด ดำรง บารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืน ไม่เสื่อมสลาย มั่นคง เพิ่มขึ้น เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ตลอด ไป